สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่มาอยู่ในงาน Final Miss Grand นครนายก 2024 นะคะ ก็ ถ้าหากให้พูดถึงปีที่ผ่านมานะคะ ที่ได้ดำรงตำแหน่ง Miss Grand นครนายกนะคะ ถ้าหลายๆคนติดตามอาจจะได้รู้ว่ามีตำนานถูกไหมคะ มีดราม่า บอกเลยว่าตำนานเรื่องนี้นะคะ ก็ เปรียบเสมือน นิทานเรื่องหนึ่งที่เต็มไปด้วยมิตรภาพ ความสุข ค่ะก็ วันนี้นะคะก็ครบ1 ปีแล้วที่ได้ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์นครนายกนะคะ ก็ ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ ได้เป็นตัวแทนจังหวัดนครนายกไปประกวดบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ แล้วก็ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะคะ PD <laughs> แม่หนูจะไม่ร้องนะ เพราะว่าวันนี้หนู makeup มาสวย ค่ะก็อยากจะขอบคุณนะคะพี่กิ๊ก PD มิสแกรนด์นครนายกนะคะ ที่ เห็นความตั้งใจของหนู แล้วก็ ให้โอกาสหนูได้เป็นตัวแทนจังหวัดนครนายกนะคะ ก็ไม่ว่าหนูจะบอกแม่ว่าไม่ว่าแม่จะเจอ ปัญหาอะไรหรือว่า หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่เข้ามานะคะ ก็หนูขอเป็นกำลังใจให้กับแม่กิ๊กเสมอ แล้วก็รักแม่มาก ๆ ค่ะ เดี๋ยวว่าจะไม่ลองเนาะ ค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะ แม่ต๋ำแล้วก็ทีมท่าเรือนะคะ เป็นพี่เลี้ยงที่ส่งหนูเข้าประกวดนะคะตอนมิสแกรนด์ เป็นคนแรกที่ให้โอกาสหนูให้หนูเนี่ยได้แสดงศักยภาพบนเวทีมิสแกรนด์นะคะ ก็ แม่ไม่เคยทำให้หนูพร่องสักรอบเลยเวลาที่หนูอยู่บน stage นะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ทำให้หนูมั่นใจทุกรอบ แล้วก็อยากจะขอบคุณครอบครัวนะคะ พี่สาวของหนูพี่หลานขอบคุณที่ คอยดูแลหนู หนูขาดเหลืออะไรก็เตรียมให้หนูตลอดเลย ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็ ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณช่างแต่งหน้าช่างทำผมนะคะทุกคนพี่โชกุนนะคะเป็นช่างแต่งหน้าคู่บุญหนูเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าพี่โชกุนเนี่ยโอ้โหปั้นหน้าหนูออกมาได้สวยทุกครั้งทุกรอบเลยที่ on stage ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะแม่ก๊อฟพี่คิว พี่ฟิชชี่พี่ชายนะคะที่สนับสนุนหนูในการที่หนูประกวดอยู่ในกอง Miss Grand Thailand นะคะขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณห้องเสื้อนะคะที่ให้หนูได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆนะคะห้องเสื้อจากเกรซเม่นะคะ แล้วก็ห้องเสื้อจากพากูลนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกๆรอบเลยทำให้หนูได้สวมใส่ชุดสวยแล้วก็มั่นใจอยู่บนเวทีค่ะ แอบตื่นเต้นแล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะด้อมของหนูอาจจะไม่เยอะมากแล้วก็ อาจจะไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าหนูรู้สึกว่าทุกคนส่งพลังส่งกำลังใจมาให้หนูหนูได้รับมันทุกทุกอย่างทุกคนจริงๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณวันนี้นะคะที่มี มิสแกรนด์พะเยากับมิสแกรนด์ตราด 2023 มาให้กำลังใจหนูด้วย ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่ ทำให้รู้สึกว่าการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ทำให้เราได้มิตรภาพกลับมาด้วย ค่ะแล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะก็ อยากจะให้ทุกคนจดจำเสียงแห่งความสุขนี้ไว้นะคะในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยค่ะ เชอรี่ ทัชริดา ภูลศักดิ์วรสาร มิสแกรนด์นครนายก
สุดยอดมากๆครับ และนี่คือน้องเชอรี่มิสแกรนด์นครนายก 2023 นะครับ และวันนี้ครับ พี่กันเชื่อว่ากำลังใจของหนูนะ เยอะมากๆ ทั้งใน Meet You Show แห่งนี้ อย่างที่หนูบอกไปครับ ว่าเพื่อนๆในปี 2023 เนี่ย ยังมีอีกหนึ่งคนด้วยนะมิสแกรนด์ภูเก็ต 2023 วันนี้มาให้กำลังใจหนูด้วย แล้วก็มาร่วม farewell กับน้องเชอรี่ด้วย ขอบคุณน้องเจียด้วยนะคะ และที่สำคัญครับ วันนี้เนี่ยคือวันอำลาตำแหน่งของหนูละ เมื่อกี้หนูได้พูดความในใจไปหมดละ แต่ก่อนที่จะลงจากเวทีครับ พี่กันอยากจะให้น้องเชอรี่ครับผม ให้กำลังใจน้องๆ แล้วก็อยากจะได้น้องๆแบบไหน ที่จะมารับมงกุฎต่อจากหนูกับ Miss Grand นครนายก 2024 ครับ
ค่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดทั้ง 12 คนเลยนะคะก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นแล้วก็เห็นถึงความพยายามของทุกๆคนเลยค่ะแล้วก็ถ้าอยากถามว่าอยากได้แบบไหนใช่ไหมคะจริงๆ <laughs> ก็ อย่างปีหนูเนี่ยเห็นพี่กิ๊กเขาบอกว่าอาจจะเป็นแบบนางเอกไปแล้วเนาะปีนี้เขาต้องการตามหานางร้ายนะก็อยากจะให้คนมงคนต่อไปเนี้ยก็อาจจะเป็นสร้างสีสันให้กับคนในกองมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ
สุดยอดมากๆครับ แนะนำน้องๆไปแล้วแบบนี้ พี่กันขออีกหนึ่งคำถามเนาะเพราะว่าการที่เราจะเป็นตัวแทนของนครนายกเนี่ยเป็นตัวแทนของจังหวัด เมื่อเข้าไปสู่เวทีระดับหนึ่งของประเทศไทย เราต้องไปคว้ามงทอง ต้องไปอยู่กับเพื่อนๆอีก 77 จังหวัดเชอรี่ครับ ในปีที่ผ่านมาหนูอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จที่สุด แต่หนูได้รับโอกาส ได้รับความเอ็นดูจากพี่ๆทุกคน หนูมีอะไรจะแนะนำน้องๆไหมครับว่าการที่เข้าไปอยู่กับผู้หญิง 77 คน เพื่อนๆทั้ง 77 จังหวัด ถ้าปีนี้เนี่ยหนูได้เป็นโค้ชหนูได้เป็น trainee หนูจะแนะนำน้องๆอย่างไรครับ
โอ้จริงๆก็ ถ้าเห็นจากประสบการณ์นะคะจาก ปีที่แล้วมาเนาะก็ เหมือนเข้าไปในกองอะค่ะเราก็ต้อง เรื่องเดินอยู่แล้วเนาะเรื่องเดินเรื่อง performance อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆก็ ตอนนี้มันก็มีเรื่อง ปีที่ 4 มาด้วย business นะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะตั้งใจเพราะมันเป็นเรื่องอาจจะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับใครหลายๆคนนะคะก็เรื่องนี้นะคะใช่
และแน่นอนครับว่าก่อนจะลงจากเวทีครับ วันนี้เธออำลาตำแหน่งแล้วในฐานะของ Miss Grand นครนายก 2023 พวกเราครับเชื่อว่าอยากจะให้กำลังใจผู้หญิงคนนี้พี่การพี่นกและทุกคนณที่แห่งนี้ และที่รับชมผ่านทาง YouTube Grand TV พวกเราจะติดตามหนูได้ทางช่องทางไหน และผลงานอะไรบ้างฝากผลงานได้เลยครับ
ได้เลยค่ะก็ฝากติดตามนะคะหนูเชอรี่มิสแกรนด์นครนายก 2023 นะคะทาง Instagram ก็ได้หรือว่า Facebook ก็ได้ค่ะแล้วก็อนาคตจะมีผลงานในด้านวงการบันเทิงอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ปรบมือให้กับเชอรี่ด้วยค่ะ แต่พี่การคะ
ครับ
ยังไม่ให้น้องเชอรี่ไปไหนนะ เพราะเมื่อกี้เราได้คุยกับมิสแกรนด์ภูเก็ตไปแล้ว
ครับ
มิสแกรนด์นครนายกของปี 2023 ไปแล้ว
ครับ
เมื่อตอนต้นรายการพี่กันแนะนำมีมิสแกรนด์อีกหลายจังหวัดเลยรวมไปถึง เพื่อนๆใช่ไหมคะมิสแกรนด์
พะเยาและก็มิสแกรนด์ตราดด้วยตอนวันนี้เนี่ยเรามีปี
ตราดกับพะเยา
2023 แล้วถือว่าเป็นรุ่นพี่นะ
ค่ะ
3 ท่านนี้ครับเป็น generation ใหม่ในปี 2024 จะเป็นใครกันบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวเชอรี่อยู่กับเราก่อนสัมภาษณ์น้องๆ
ค่ะ
และให้น้องๆได้ขึ้นมาแนะนำตัวบนเวทีแห่งนี้ ขอเชิญทั้ง 3 คนบนเวทีครับ
เธอได้รางวัลหมาดๆเลยนะคะ
เชิญเลยนะครับผมทั้ง 3 คน คนแรกมิสแกรนด์กำแพงเพชรครับ สวยมากแม่ และคน ต่อไปครับขอเสียงปรบมือกับมิสแกรนด์สุพรรณบุรี และคนสุดท้ายครับขอเสียงปรบมือดังๆกับมิสแกรนด์กาฬสินธุ์
ว้าวว้าวว้าวสวยกันทุกคนเลยค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ย น้องทั้ง3คน
ค่ะ
ไม่ได้ใส่สายสะพายมา
ค่ะ
ซึ่งถามว่าทำไมพี่กันถึงจำได้พี่กันจำได้ทุกคนนะทุกคนคือน้องสาวของพี่กันพี่กันรอเชียร์มากๆแต่วันนี้อยากจะให้ทั้ง3คนครับได้แนะนำตัวเองให้ทุกท่านที่อยู่ณมิลีนโชว์แห่งนี้ได้รู้จักเพิ่มเติมเพราะที่อยู่ในแกรนด์ทีวีด้วยว่าหนูเป็นใครเป็นตัวแทนจังหวัดอะไรแนะนำตัวในสไตล์ของจังหวัดของแต่ละคนได้เลยถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
นั่นน่ะสิ
แนนทิติรัตน์แสงแดง มิสแกรนด์กำแพงเพชร
น่ารักมากคนต่อไปเลยครับ
นะโมอาลิสาเข็มนาคมิสแกรนด์กาฬสินธุ์
และมาที่คนสุดท้ายกันบ้างถ้าพร้อมแล้วยังไม่พร้อมกล้องกำลังเปิดอยู่โอเคถ้ากล้องพร้อมแล้วเชิญครับ
Hello Grand TV and international fan and also Thai fan. This is จ้าจ๋ากนกวรรณนนท์สูงเนิน Miss Grand สุพรรณบุรี
ว้าว มีเวอร์ชั่น2ภาษา ภาษาอังกฤษผสมกับเหน่อแบบสุพรรณด้วยน่ารักมากนี่คือน้องๆในปี 2024 ทั้ง 3 คนครับซึ่งแน่นอนว่าการแนะนำตัวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์และเป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ของเวที Miss Grand Thailand ใครจะได้รางวัล Best Introduction ในปีนี้ฝากเชียร์และติดตาม Miss Grand Thailand 2024 ด้วยครับและพี่นกครับเดี๋ยวผมถามเพิ่มเติมให้เลยว่าทั้ง 3 คน 3 จังหวัดเมื่อกี้ถามน้องเชอรี่ไปแล้วว่าการที่เราเป็นตัวแทนจังหวัดแล้วเนี่ยเราสวยที่สุดในจังหวัดแล้วแหละแต่พอเราไปอยู่ในเวที Miss Grand Thailand อยู่กับเพื่อนๆอีก 77 จังหวัดเราจะเอาอะไรไปสู้กับทั้ง 76 จังหวัดที่เหลือครับเชิญจ้าจ๋าก่อนเลย
ค่ะสำหรับจ้าจ๋านะคะ ก่อนอื่นอย่างแรกเลยที่ทุกคนจะต้องมีก็คือมีให้ครบทั้งหมด 4B ค่ะ Body Beauty Brain and Business ทุกอย่างจะต้องครบและ Add on คือ T-pop ถ้าใครที่มีความสามารถอะไรที่สามารถโชว์ให้บอสได้เห็นให้ทางทีมแกรนด์ได้เห็นนะคะ อยากจะให้งัดศักยภาพตรงนั้นออกมา แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเป็นตัวเองนะคะ เพราะว่าแน่นอนว่า 77 จังหวัดที่เราไปยืนนะคะ หากเราไม่เป็นตัวเอง เราก็อาจจะไม่ได้shine ออกมาให้ทุกคนได้เห็น เพราะฉะนั้นเป็นตัวเองหาจุดยืนของตัวเองให้เจอค่ะ
สุดยอดมากครับ และนี่คือตัวแทนของจังหวัดสุพรรณบุรีฝากติดตามน้องสาวคนนี้ด้วยกับน้องจ๊ะจ๋ามาที่คนต่อไปกันบ้างครับ คนนี้เนี่ยเจอกันตั้งแต่นครสวรรค์เนาะจนวันนี้เธอประสบความสำเร็จแล้ว ขอเชิญเลยน้องณโมครับ
ค่ะสำหรับนโมนะคะก็จากที่เพื่อนได้พูดแล้วนะคะ 4B เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ นอกจากนั้นก็คือ T-pop แต่หากเรารู้สึกว่ามันยังไม่พอเราก็สามารถเพิ่มได้นะคะ Yo soy อลิสาเข็มนาถ representando Miss Grand Kalasin 2024. Dear international fan, I am represent Miss Grand Kalasin. Nice to meet you and welcome to my the fan group. ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมาก รับมงต่อควีนทีน่าไปเรียบร้อย ดูจริตเธอจะเหมือนทีน่าเลยนะ น่ารักมากสำหรับนโมครับ มาที่คนต่อไปกันบ้างกับน้องแนน รับมงมาสดๆหมาดๆเลย ซึ่งเป็นลูกของแม่นิวิด้วยกับมิสแกรนด์กำแพงเพชรท่านแนนพร้อมแล้วเชิญครับ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับแนนมองว่านะคะ การที่เราจะเข้าไปสู้กับอีก 76 จังหวัดค่ะ ในกองไทยแลนด์นั้นสิ่งสำคัญเลยก็คือพลังในตัวของเราค่ะหนึ่งเลยนะคะ เรามีศักยภาพในตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นเราต้องดึงตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด เพื่อให้บอสนะคะได้มองเห็นถึงความสามารถศักยภาพที่สามารถเอาไปใช้งานหรือว่าต่อยอดได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ไม่ลืมสำหรับ 4B ของบอสค่ะ ไม่ว่าจะเป็น body beauty brain แล้วก็ business นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วเราจะเอาตัวเราของเองเนี่ยค่ะ มาประยุกต์กับ 4B ยังไง เพื่อให้บอสนั้นตกหลุมรักเรานั่นเองค่ะ
สุดยอดมากๆ ไม่เสียชื่อกับ MC ใหม่คิวทอง เธอยืนมาแล้วโชว์มาแล้ว สวยมากๆกับน้องแนนของเราครับ และตอนนี้ครับก่อนจะลงจากเวที วันนี้ในฐานะที่มาให้กำลังใจมิสแกรนด์นครนายก และเป็นกำลังใจให้กับพี่เชอรี่ด้วย ถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่งเชอรี่อยู่ตรงกลางเลยครับ ตอนนี้น้องทั้งสามคนน่ารักมากนะ มาร่วม farewell กับเชอรี่ด้วย
ใช่ค่ะ
ก่อนจะลงจากเวทีถ่ายภาพกับทั้ง 3 คนเชิญเลยครับ
แต่พี่กันคะพี่ลองสังเกตนะว่าน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยซีซั่นของ 2024 เนี่ยสวยแบบแซ่บยิ่งขึ้นนะ สมกับสโลแกนที่กำลังค้นหาคือนางร้ายเลยนะ
สวยและเก่งมาก ๆนะครับ
โอ
ซึ่งแน่นอนว่าคอนเซ็ปต์ของ
้
Miss Grand นครนายกคือนางร้าย แต่ Miss Grand Thailand เราต้องการน้อง ๆ ที่มีครบทุก 4B Beauty Body Brain และในปีนี้มีความเป็น T-pop และ Star ด้วย